สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เชฟกระทะฮ้าง ออกไปส่งเด็กนักเรียนขึ้นรถแล้ว เราเรียนไปโรงเรียนแล้วนะคะ ช่างไปส่งเด็กนักเรียนก่อน แล้วกลับมาเนาะ เหมือนฝนจะตกเลยตกดีไหม ตกดีไหมนี่ อ่ะไปแล้ว ฝนตกดีไหม เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ให้ให้ป้าแตนก่อน ป้าแตนจะเป็นเชฟกระทะฮ้างนะคะ อันนี้ไม้นี่เป็นเป็นฉากนะฮะ นี่เราต้องใช้เตา เตา เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ก่อน โดดมา
ย่อยืนยังถลังนครบาดาลย่อยืนยังถลังนครบาดาลโทรเสียงไข่ตาสิเสินขันนาคา โปปาริจิตนิมิตองสองงามจำปาดงคงเสื้อสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมัน หมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงพวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม้บ้านไข่จอเจสิริวันทนังนอ หอมควรโบ ชา ว่ามาเด้อพระควาน
เตรียมให้แล้วค่ะ <laughs> พี่ไรคุ้มคำสวัสดีค่ะอันนี้ก็เตรียมให้ป้าแตนแล้วนะ ป้าแตนจะเป็นเชฟกระทะฮ้างนะฮะนี่ฮะ จ้ะ ป้าแตนจะทำ เอ่อ เขาเรียกว่าผัดผักบุ้งนะฮะ กระแสมาแรงกระแสมาแรงเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้รดเลย นะ เมื่อวานไม่ได้รดวันนี้ก็มาเติม มาเติมน้ำให้กับความชุ่มชื่นให้กับต้นไม้ก่อนนะคะ ไม้ เป็นต้นไม้ที่ลุงย้ายมานะคะ ก็มาปลูกบริเวณมุมนี้นะคะ ต้องช่วยกันดูแล นะส่วนรายชื่อ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวรอทำภารกิจตอนเช้าเสร็จแล้วนะคะ จ้ะ ทำภารกิจตอนเช้าเสร็จแล้วนะทานคงทานข้าวนะคะเราก็จะ ไลฟ์สดนะคะเขียนรายชื่อต่อไปเนาะนะคะตอนเช้าเราจะขอแบ่งเวลานะคะมาทำภารกิจตอนเช้าก่อน เพราะว่าเรานั่งเขียนทั้งวันอยู่แล้วนะคะวันนี้เนาะ นะเรามาเติมความสดชื่นให้กับต้นไม้ก่อน ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะเป็นกำลังใจด้วยนะคะอยู่ก็อยู่ในช่องประมาณสักห้านาทีหกนาทีนะคะขอบคุณมากๆนะคะแล้วค่อยกระโดดไปช่องอื่นเนาะนะคะจ้ะ
ทิพย์นรชัย ไทยใสลับเลืองเลืองเธอ เอา คงคา สาธิการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า อา หันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงคนมาบอนพระองค์นาคาพญาเมืองละข้องบานโปปาริจิตฐานสรยานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเก่าเก่ามองมีแตะมวนพี่น้องมวนพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ใต้ลมฟ้าปูสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วเสียย่อไทยสวยปัวปัวปัวปานิจิตผู้เรื่องสันสมปองทุกประการ โองเอกสั้นบาดาลแก้วเขียนเยียงตุระเสียงย่อไว้สวยไทยล้นกระหม่อมพร้อมโหงคา โหงคาที่ผ้าฟอนลงเชิญเอิญพระวันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดวงพลังไพ่ภาวนาฟ้าแดนสวงพวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระตนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไทยถวายไว้วางเสียน
ดู นู่น พาด ดกอีหลีพี่น้อง โอ้โหดูเสือเสือเร็ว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  โอ้ไม่ใช่มาดู โอ้ดู เรารดน้ำเมื่อวันก่อนมันไม่ได้ดกขนาดนี้เลยนะ เออมาดูมาดูเสือนอนอยู่บ้านอยู่ร้านเออเสียเส้น โอ้ย เอฟ ซี ปาด ดู อุ้ย เก็บไปทำกับข้าวได้แล้วเนี่ย เสือแล้วมันหนักมากเลยนี่ โอ้โหเราไม่เคยเห็นแบบ ต้นพริกที่แบบว่า ดูมันอวบมากเลยอ่ะ มันอวบมาก เอฟ ซี มันอวบมากแล้วมันก็เต็มทุกต้นเลยโอ้โหเราตื่นเต้นเราเราเห็นต้นพริกน่ะ ดู มันเยอะมากเลยนุ่น นี่นะ อืมน่ากินทั้งนั้นเลยพริกน่ะ ดูมันดกมากเลยดูมันหนักนะหนักต้นเลยดูนะดูนี่โอ้โหดูมันออกทุกลูกเลยเนี่ย ดูนะ เอฟ ซี ดูปลายยอดดูปลายยอดดู ปาด นะวันก่อนรดน้ำยัง เห็นอยู่แค่ไม่กี่เม็ดเอง นะเห็นต้นมันสุกๆอยู่ นะโอ้ยเป็นตาสะอ่อนพี่น้องเนาะ เออ แล้วต้นมันก็สูงด้วยนะเนี่ย ต้นมันก็สูงด้วยนะ เอฟ ซี เออ ตกตะลงโอ้โหนะ นะนี่อ่ะ นี่เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะ เนี่ยต้นมันสูงมากเลยนะเนี่ยต้นมันสูงจริงๆ